ยินดีต้อนรับสู่ SAP Business One HANA กับ dashboard ขั้นสูง ฉันในฐานะ ซี อี โอ ของบริษัทและฉันจำเป็นต้องเข้าถึงข้อมูลสำคัญทางการเงิน รายงานยอดขายและบริการทุกวัน เพื่อเข้าถึงข้อมูลนี้ฉันได้ปรับแต่งแดชบอร์ดขั้นสูงที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายจากหน้าจอล็อกอินของฉัน เชื่อมโยงกับหน้าต่าง เค พี ไอ ของฉัน เมื่อคลิก เค พี ไอ ที่เชื่อมโยงกับแดชบอร์ดขั้นสูงฉันจะถูกนำไปยังแดชบอร์ด ซี อี โอ ในแดชบอร์ดขั้นสูงฉันมี สาม แท็บที่ให้ข้อมูลที่แตกต่างกัน ในแท็บทั่วไป จะแสดงภาพรวมของธุรกิจ ในแท็บการขาย มันมุ่งเน้นที่รายงานรายได้ และในแท็บการบริการของฉัน ฉันมีข้อมูลเกี่ยวข้องกับสถานะการบริการ ในแท็บการบริการฉันต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับการโทรให้บริการตามกลุ่มสินค้า แดชบอร์ดนี้มีอยู่แล้ว ฉันจึงต้องการรวมเข้ากับแท็บการบริการของฉัน ฉันทำได้ง่ายๆ โดยคลิกที่ไอคอนแก้ไข จากนั้นฉันเลือกเพิ่มวิจิตเพื่อไปยังวิจิตแกลเลอรี่ของฉัน เมื่ออยู่ในวิจิตแกลเลอรี่ ฉันสามารถค้นหาแดชบอร์ดที่ต้องการได้ ฉันต้องการเพิ่มการโทรให้บริการที่เปิดอยู่ตามกลุ่มสินค้าในแดชบอร์ดขั้นสูงของฉัน และเพื่อทำเช่นนี้ฉันเลือกปุ่มเพิ่ม เมื่อเลือกแดชบอร์ดที่ต้องการแล้วฉันกลับไปยังแดชบอร์ดขั้นสูงได้ และตามที่คุณเห็นที่นี่มันถูกเพิ่มไว้ในแท็บการบริการในแดชบอร์ดขั้นสูงของฉัน ฉันปรับปรุงมุมมองได้โดยการเพิ่มขนาด ฉันยังสามารถจัดเรียงวิจิตตามความชอบของฉันได้ เมื่อพอใจกับภาพรวมและรูปลักษณ์ของแดชบอร์ด ฉันกดบันทึก ฉันสามารถกลับไปยังหน้าแรกของ Power Analytics ได้ จากที่นี่มีรายการแดชบอร์ดที่มีอยู่และ เค พี ไอ ของฉัน ฉันสามารถเลือก เค พี ไอ หรือแดชบอร์ดได้ง่ายๆ หรือฉันสามารถปรับแต่งและสร้าง เค พี ไอ หรือมุมมองแดชบอร์ดใหม่ตามที่ต้องการได้ ตอนนี้ฉันมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในแดชบอร์ด ซี อี โอ ขั้นสูงของฉัน ซึ่งช่วยให้ฉันตัดสินใจได้ดีขึ้น